สวัสดีครับ พบกับผมเคนโดเกรียงไกรมาศพจนสุนทรครับในรายการปลอดหนี้วิถีปราชญ์ครับรายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของแขกรับเชิญในแต่ละสัปดาห์เพื่อมาค้นหาความสุขบนพื้นฐานแห่งความพอเพียงโดยการไปถอดบทเรียนวิถีปราชญ์จากคนต้นแบบ และเรื่องราวของบทเรียนในวันนี้ครับมีที่มาจากแขกรับเชิญของเราสาวน้อยคนรุ่นใหม่นี่แหละครับที่ต้องการเรียนรู้ความพอเพียงกับคนต้นแบบผู้เชี่ยวชาญผ่านประสบการณ์การเป็นหนี้มาแล้วทุกรูปแบบครับก่อนหลุดพ้นได้จริงเพราะคำสอนของพ่อความรู้มากมายที่เขาได้มาจากพ่อก็จะถูกส่งต่ออีกครั้งหนึ่งแล้วจะทำให้แขกรับเชิญของเราเปลี่ยนแปลงได้ขนาดไหนติดตามชมกันเลยครับ
ข้าวฟ่าง วิลงรอง ทองประกอบ ไอดอลของคนรุ่นใหม่ เป็นทั้งนักแสดง นักเขียนคอนเทนต์ และฟู้ดสไตลิสต์ซึ่งประสบปัญหาความวุ่นวายจากสังคมที่ง่ายต่อการสร้างหนี้และการกินที่ต้องจ่ายแพงขึ้นเพื่อสุขภาพที่ดี วันนี้จะได้เรียนรู้ว่าสิ่งใดที่ทำให้เธอหลุดพ้นจากวงจรเหล่านั้น จากคนต้นแบบผู้พิชิตหนี้ทุกรูปแบบ บุญล้อมเต้าแก้ว เกษตรกรตัว
เสาก็ไม่ต้องซื้อ เพราะนี่ก็คือไม้ที่เราปลูกไว้
อ
แล้วก็ไม้ลวกเอามาทำเนาะนะครับ
ืม
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาก้านกล้วยนะครับ ดึงใบออก
ดึงใบออก
อ่ารูดใบออกมาขึ้นมาเลยนะครับ รูดใบออกให้หมดนะครับ จับรูดเลย รูดเหลือแต่ก้านกล้วยแบบนี้
ค่ะ
อ่า ดึงให้หมดเลยนะครับ ค่อยๆดึง
<chuckles> โอเค
อ่ารูดออกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาผูกขึ้น เทียบกับความสูง เราจะเอาตัวสุดอันล่างเนี่ยไว้ติดกับพื้นเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เนี่ยหักตรงนี้มุม อ่า หักลงมา
อย่างนี้
ม้วนหักลงมา ใช่ แล้วก็พันอีกหนึ่งรอบ อ่า พันขึ้นไปอีกหนึ่งรอบนั่นแหละครับ เสร็จแล้วก็เอามาผูกเห็นไหมชีวิตแต่ละวันเนี่ยเริ่มตัดเรื่องเงินไปละ
ค่ะ
ไม่ต้องเอาเงินมาเป็นตัวตั้ง
อืม
เราใช้ของที่มันเหลือใช้ในชีวิตประจำวันของเรา พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยตัวนี้ครับ มันโดนน้ำฝนตกมาแล้วเรารดน้ำเนี่ยมันจะเหนียว
ค่ะ อ๋อ มันจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเหรอคะ
อ๋อ ใช่มันจะเหนียวขึ้นแล้วทีเนี้ยพอมันถูกน้ำเนี่ยมันจะชุ่ม
ค่ะ
พออ่าบวบหรือถั่วเงี้ยมันพันขึ้นมา มันก็จะมีความชุ่มชื้น เขาก็จะเกาะไอ้ก้านกล้วยเนี่ยขึ้นมา
อ๋อไต่เร็วเลย
แล้วก้านกล้วยเนี่ยเวลาโดนน้ำน่ะเชื่อไหมว่ามันอยู่ได้ถึงหกเดือน
อ๋อ เฮ้ยทนมากหนู
ใช่
ที่หนู เมื่อกี้หนูคิดว่าเออมันดูเปราะจังเลยจะรอดไหมเนี่ย
ใช่มันดูกรอบอะไรเงี้ยแต่เรารดน้ำมันก็จะมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา พอมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็อยู่ได้หกเดือน
อืมค่ะ
แล้วอายุบวบอายุถั่วเนี่ยก็อยู่อยู่ได้หกเดือน ก็คือเท่ากับอายุของเขา
เท่าเท่ากัน
เสร็จแล้วพอหมดอายุแล้วเนี่ยเราปลูกถั่วปลูกพอเก็บผลผลิตหมดแล้วเอาไปไหนต่อ ก็คือเราลูดเสร็จแล้วไปฮะเราก็ขุดดินให้เป็นเขาเรียกว่าแหวกท้องหมูอ่ะก็คือเอาดินขึ้นสองฝั่งก็จะเป็นร่องตรงกลางแล้วเราก็เอาพวกนี้ครับพวกก้านกล้วยต่างๆเนี่ยตัดตัดออกมาแล้วก็เอาลงไปกองไว้ตรงร่อง
อืม ค่ะ อ
ร่องดินเสร็จแล้วก็เอาน้ำหมักเนี่ยราดพอน้ำหมักราดปุ๊บเอาดินกลบก็กลายเป็นปุ๋ยซึ่งไม่ต้องไปซื้อข้างนอก
ืม ค่ะ ไม่ซื้ออีกละ
ไม่ซื้ออีกเงินทองเป็นของมายาข้าวปลาสิของจริง
<chuckles> โอ้โห คือต้องบอกว่าอาชีพฟังเนี่ยต้องทิ้งของที่นำมาเข้าฉากเยอะมาก หรือแม้กระทั่งครั้งล่าสุดที่เพิ่งถ่ายงานไปเป็นงานเกี่ยวกับแตงโมเนาะที่เราต้องใช้อะไรเงี้ยด้วยด้วยงานเนี่ยมันไม่สามารถบริโภคต่อได้ เราไม่รู้จะทำยังไงกับมันต่อไม่มีความรู้เราทิ้งได้อย่างเดียว ซึ่งมันเป็นฉากต่อเนื่องเลยก็คือเราก็มาที่บ้านพี่บุญล้อมเลยอะไรเงี้ยแล้วมันเห็นภาพเลยว่าแบบโหถ้าเราเอาของพวกนั้นนะที่เราทิ้งจากการถ่ายงานเนี่ยมาทำน้ำหมักหรือมาทำปุ๋ยมาทำเกษตรเหมือนที่เราไปทำค้างผักกันที่แบบทุกชิ้นส่วนไม่ทิ้งเลยอะรอให้มันย่อยสลายไปเรื่อยๆคิดว่าครั้งหน้าถ้ามีการถ่ายงานเราก็น่าจะแบบเอามาปรับใช้เราอาจจะมีแบบปุ๋ยหมักย่อมๆของเราหรือน้ำหมักย่อมๆของเราที่เอาไว้ใช้ในบ้านเราได้อะไรเงี้ย
โอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
ยู เอส โอ ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
เรากำลังจะทำอะไรอะคะพี่บุญล้อม
เราจะมาทำปุ๋ยหมักแห้ง ปุ๋ยหมักแห้งก็คือเป็นอาหารของพืชและเป็นอาหารของจุลินทรีย์
ปุ๋ยหมักแห้ง ค่ะ
เนาะก็คือเอ่อก็จะมีส่วนผสมก็คือพวกมูลสัตว์ต่างๆ เพราะว่าที่ในแปลงเราเนี่ยก็มีเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมู
ค่ะ
เราก็มูลพวกพวกมูลพวกนี้เอามาใช้ประโยชน์
อ่า
เนาะนะครับ ก็จะมีขี้วัวขี้หมูขี้ไก่
โหครบวงจร
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็คืออยู่ในนี้ทั้งหมดเริ่มจากขบวนการ
ค่ะ
แล้วทีนี้เราก็เอาตัวนี้ครับมาทำเป็นธาตุอาหารของพืช เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกัน
ได้ค่ะ
เนาะนะครับตอนนี้ขี้วัวกับขี้ไก่เนี่ยเริ่มเริ่มคลุกเคล้าเข้ากันละ อีกสักรอบครับเนาะอีกสักรอบ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
อ่าทำต่อไป <laughs> ถ้าไม่เหนื่อยก็ทำต่อไป
พี่บุญ <laughs>
ทิ้ง ทีนี้เราก็
อันนี้มันดีกว่าปุ๋ยเคมียังไงอะคะดีกว่าทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าหนึ่งเนี่ย ย้อนกลับมาอีกแล้ว ไม่ต้องใช้ตังค์ เออไม่ต้องใช้เงิน
<laughs> เอาอันนี้ชอบเลย
แล้ว ของที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของเราไง
อื
ซึ่งบางทีเอามีมูลสัตว์มีอะไรอย่างเงี้ย
ม
เราจะเอาไปทิ้งที่ไหนอะ
อ๋อ
ก็มาใช้ประโยชน์ แล้วธาตุอาหารพวกเนี้ย
ค่ะ
มีเยอะกว่าปุ๋ยเคมีที่เราซื้อกันอีก
แล้วก็ปลอดภัยด้วยเนาะ
ปลอดภัยด้วย
หนูชอบที่มันปลอดภัยนี่แหละ แล้วไม่ต้องซื้อเนี่ย
ใช่ครับ แล้วเราก็เอาเขาเรียกว่า อ่า ของที่มันเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
กลับคืนสู่ธรรมชาติ
อ๋อ
มันก็จะไม่ทำลายธรรมชาติ แค่นี้เองนี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยโบราณโบราณ
ดีจังเลยอะ อื
แต่เราลืมรากเหง้าของคนบรรพบุรุษ
ม
แล้วมาใช้ความมักง่ายของคนปัจจุบัน
อืมค่ะ เน้นสะดวกใช่ไหมคะ เน้นซื้อ
ใช่ใช่ เน้นซื้อ เน้นเงิน แล้วก็เป็นหนี้
เป็นหนี้ พี่บุญล้อมก็ช่วย ช่วยขัดเกลาความรู้เกี่ยวกับความพอเพียงเยอะมาก ไม่ใช่แค่ พึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุด แต่ว่า พอเราเหมือนช่วยตัวเองได้มากพอแล้ว เราช่วยคนอื่นได้ด้วย ช่วยคนรอบข้าง ช่วยสังคม หรือแม้กระทั่ง ถ้าเรามีความเข้าใจเรื่องนี้ดี เราก็สามารถแบ่งปันความรู้ให้คนอื่นได้ด้วย อย่างน้อยๆ น้องสาวฟาง ครอบครัวฟาง เพื่อนฟาง ก็จะได้รู้เรื่องนี้จากเรา
หลังจากที่ข้าวฟ่างได้เรียนรู้ปรัชญาแห่งความพอเพียงขั้นต้นไปแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นคอร์สที่เข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิม เป็นการสอนแบบให้ลงมือปฏิบัติจริงเลยล่ะครับ แบบไม่ต้องพูดเยอะกันอีกต่อไป เพราะสุดท้ายแล้วการพึ่งพาตนเองได้ คือจุดเริ่มต้นของความพอเพียงครับ
อุ้ยตัวนั้นตัวใหญ่มาก โห เยอะมากค่ะ
ก็จะมีพวกปลาดุกตะเพียนอะไรพวกนี้ครับ
อ่าโห นี่ เห็นหน้าแต่ละตัวหนูคิดเมนูออกเลยเนี่ย <laughs> อันนี้คือเราไม่จับเลยเหรอคะ ทำไมมันเยอะขนาดนี้อ่ะ
ก็จับไงฮะก็ให้เนี่ย ให้หาอยู่หากินเองนี่ไง
อ๋อ
มีเบ็ดให้มีเดี๋ยวมีกล้วยให้
ค่ะ กล้วยเหรอคะ มันกินกล้วยด้วยเหรอ หรือหมายถึงหนู <laughs> กล้วยหนูสู้นะ ไม่ต้องซื้อเลยอ่ะ เนี่ยปลากินได้สามร้อยหกสิบห้าวัน
เมื่อเช้านี้ก็ได้พาเดินดูแล้วก็ได้เห็นสิ่งต่างๆเนาะได้เห็น่
ใช
เป็ดเห็นไก่เห็นปลาเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี้ยก็จะให้หาอยู่หากินเองแล้วก็ประกอบอาหารแล้วเดี๋ยวเย็นเนี้ยก็จะมาชิมให้ดู
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่บุญล้อมไปไหน
ไม่ได้
<laughs> พี่
โจทย์ของพี่บุญล้อมคือการให้ข้าวฟ่างพึ่งพาตนเอง ไม่ใช้เงิน ไม่พึ่งพาปัจจัยภายนอก เพื่อให้ข้าวฟ่างได้เรียนรู้จากสิ่งที่พี่บุญล้อมสร้างไว้ ไม่ใช่แค่ฟังจากคำพูดเพียงอย่างเดียว และปรัชญาที่แฝงไว้ในคอร์สนี้ คือหัวใจที่ทำให้ข้าวฟ่างเรียนรู้การพึ่งพาตนเองอย่างแท้จริง
เมนูวันนี้เมนูแรกคือ ปลาดุกผัดขึ้นช่ายค่ะ ดังนั้นเนื้อสัตว์ชนิดแรกที่เราจะมาล่ากันก่อนก็คือปลาดุกในบ่อ ซึ่ง ขอสารภาพอีกทีว่าไม่เคยตกปลามาก่อนในชีวิต เรามาลองดูค่ะ อันนี้เป็นกล้วย กล้วยในสวน มันสุกงอมละก็ดึงมา เป็นกล้วย ปลาดุกน่าจะชอบ มา เฮ้ย มาสิ มันต้องหย่อนลึกไหมอะ อู้ อู้ ไวมาก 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 อุ้ย ไปแล้วอ่ะ อุ้ย ได้แล้ว พี่ พี่ โอ้โห ตัวใหญ่มาก ทำไงอะเนี่ย เดี๋ยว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  อ้า โอ้โอ้ย โอ้ย Are you okay? ตัวใหญ่มากอะ พี่บุญล้อมได้กินปลาดุกแล้ว วันเนี้ย อ่า อู้ร้อนเจอ น้ำตาจะไหล ดูดีมาก ดูดีมาก ปะค่ะ ภูมิใจมากค่ะพี่บุญล้อม <laughs> สนุกมากค่ะ
เป็นไงบ้าง
เดินรอบสวนได้มาสี่จาน
จริงๆแล้วกับข้าวที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าตีเป็นมูลค่า หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าอ่าปลาดุก
อือหือ อืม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 
อ่าชามจานเนี้ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็มี เจ็ดสิบแปดสิบ บาทขึ้นถ้าเราไปนั่งกินร้านอาหารถูกไหม
อ่ะหนูตีอะหนูตีว่าอันเนี้ย ร้อยหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าอันนี้คือปลาดุกเยอะมาก
ใช่ อ่าแล้วก็มีเครื่องปรุงด้วยมีอ่าแล้วไข่อีกใช่ไหมล่ะอืม
อันเนี้ย ใช่ คือมื้อเนี้ยไม่ต่ำกว่าสี่ห้าร้อยค่ะพี่บุญล้อม
แล้ววันนี้ข้าวฟ่างเป็นไง
ไม่เสียสักบาทเลย
ไม่เสียสักบาทเลย
ดีมากหนู happy มาก
ใช่ไหมล่ะ อ่า
งั้นเรามาลองชิมกันดูไหมคะ
ได้เมื่อกี้ดูหน้าตาแล้วแล้วก็ดูเรื่องของอันนั้นแล้วเรามาดูรสชาติใช่
กลิ่นกลิ่นได้ไหมคะ กลิ่นได้ไหม
ใช่มาดูรสชาติแล้วทีนี้
คลื่นความถี่มีอยู่ในธรรมชาติเป็นทรัพยากรของพวกเรา การส่งคลื่นความถี่จากเสาส่งสัญญาณมือถือ ที่กำกับดูแลให้มีคุณภาพและครอบคลุมทุกพื้นที่ ปลอดภัยตามเกณฑ์มาตรฐานสากล ทำให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของประเทศ ด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดและครอบคลุมที่สุดทุกการใช้งาน กสทช.กำกับโปร่งใสใส่ใจผู้บริโภค
ผ่านไปหนึ่งวันแล้วนะครับกับคอร์สติวเข้มวิถีปราชญ์ซึ่งคนต้นแบบของเราเนี่ยโอ้โหจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับพาลุยงานแล้วก็สอนความรู้มากมายเต็มไปหมดครับทั้งการปล่อยให้ข้าวฟ่างลองใช้ชีวิตเองเพื่อเรียนรู้ทำให้ข้าวฟ่างซึมซับวิถีปราชญ์เรียนรู้ทฤษฎีบันไดเก้าขั้นสู่ความพอเพียงในสี่ขั้นพื้นฐานครับ เราจะไปติดตามกันต่อว่าในวันที่สองของข้าวฟ่างครับจะได้เรียนรู้เรื่องใดเพิ่มเติมแล้วทฤษฎีบันไดเก้าขั้นสู่ความพอเพียงขั้นที่เหลือมีอะไรบ้างไปรับชมกันครับ
เข้าสู่วันที่สองของคอร์สติวเข้มวิถีปราชญ์วันนี้พี่บุญล้อมได้ให้โจทย์ข้าวฟ่างให้ตื่นมาทำอาหารในยามเช้าด้วยตนเองเป็นการพร้อมสำหรับบทเรียนขั้นต่อไป
ทีหลังนัดไกลๆวัน
ค่ะ <chuckles>
นั้นที่หลัง
อภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง
ดีจังเลยค่ะ ได้ทำบุญตอนเช้าด้วย
ใช่ครับ ก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยหลักเราใช้ก็คือเรื่องของหลักบันได เก้า ขั้นคืออย่างเมื่อวานเนี่ยืเราก็ได้
อ ม
ก็คือขั้นพื้นฐานเนี่ยก็คือพอ พอกินเนาะเราก็ได้ทำกับข้าว
ค่ะ
เอา เอาพวกเนี้ยมา มาเป็นของกิน
ค่ะ
อ่า พอใช้ก็ทำเรื่องของน้ำยาอเนกประสงค์ต่าง ๆ อะไรเงี้ยเอาไว้ใช้นะครับ
อืม
พออยู่พอร่มเย็น อันนี้คือขั้นพื้นฐาน เราต้องทำเรื่องนี้ก่อน
สำหรับตัวเองใช่ไหมคะ?
ใช่ต้องทำเรื่องนี้ก่อน ทีนี้พอเรื่องของขั้นก้าวหน้า ก็คือขั้นที่ ห้า เนี่ย ปกติคนเราจะเอาของพวกเนี้ยไปขายเลย
ใช่ ๆ
เพื่อจะเอาเงิน
หนูก็บอกว่าเอาไปขายเลย
ใช่เอาไปขายเลย แต่ของเราเนี่ยจะเอาทำบุญก่อน เราจะไม่คิดเรื่องของการขายก่อน
อืมอือ ๆๆค่ะ
เราจะเอาของตรงเนี้ย วันนี้เราก็ได้เอาของที่ว่ามีประโยชน์ของดี ๆ เนี่ยไปถวายให้กับพระ
สิ่งที่ได้จากการมาหาพี่บุญล้อมคือเรื่องภายใน ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าเราพอเพียง พี่บุญล้อมเล่าเรื่องการระเบิดจากภายใน ซึ่งมันดีมากๆ คือเขาอธิบายว่าเขาไม่ได้ ไม่ได้สอนลูก สอนหลาน สอนทุกคนว่าพอเพียงเป็นยังไง เขาทำให้เห็น เนี่ยมีผัก มีไก่ มีปลาดุก มีเป็ด มีหมู มีเหมือนเมื่อวานอะฟังเก็บผักได้เยอะมาก เก็บไข่ไก่ได้เยอะมาก เลี้ยงคนเป็นสิบคนเลยอะ โดยที่พี่บุญล้อมไม่ต้องบอกอะไรสักคำอะ แต่ฟังสัมผัสได้ว่า เออ มันคือการพึ่งตัวเองจริงๆอะ เงินมันไม่มีความหมายเลย ถ้าเราแบบ ถ้าเราทำอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยตัวเอง แล้วก็หมุนเวียน แล้วเราสามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้ด้วย
อันนี้อะไรอะคะพี่บุญล้อม
อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าของข้าวเนาะที่เราเพาะไว้ในถาดมันจะเป็นถาดหลุมเล็กๆแล้วเราก็เอาเมล็ดข้าวเนี่ยใส่ลงไป
ค่ะ
ก็คัดว่าจะเอาสายพันธุ์ไหนที่เราจะปลูก
อืม
เสร็จแล้วเราก็เพาะเมล็ดไว้ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบ วันถึง ยี่สิบห้า วัน เราก็จะได้ต้นกล้าอย่างเงี้ยขึ้นมา
อืม ค่ะ
แล้วก็ถอนจากถาดที่มันเป็นหลุมเนี่ยมันก็ได้ตุ้มเขาเรียกว่าตุ้มดินมาด้วย
อ๋อ
อ่า อันนี้เขาเรียกว่าวิธีการโยนกล้าข้าว
แล้วมันโยนยังไงคะ
ได้เดี๋ยววันนี้จะพาทำแล้วก็จะพาโยนข้าวเนาะวิธีการก็คือจับอย่างนี้เนาะจับปลายของข้าวอย่างเงี้ยครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นี่เลยยกแล้วก็โยนไปปึ๊บนะครับ
ยก โอ
มันก็จะลอยลง้ไปเองเขาก็จะตกตามระยะของเขาเองเราโยนได้เลย
หนูลองนะคะ
ได้ครับอ่า
หลังจากที่ได้เรียนรู้กับพี่บุญล้อมในหลาย ๆ เรื่องแล้ว ข้าวฟ่างต้องการที่จะรู้ลึกลงไปถึงที่มาของความรู้ต่าง ๆ ที่พี่บุญล้อมมอบให้ รวมถึงความหมายของคำที่พี่บุญล้อมบอกไว้ว่า มีวันนี้เพราะพ่อทำให้เห็น
คุณพ่อสวัสดีค่ะ <laughs> คุณพ่อพี่บุญล้อมใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
โอ้ย เพิ่งได้เจอคุณพ่อตัวเป็นๆ พี่บุญล้อมสมัยก่อนเป็นไงบ้างคะ
<chuckles> ก็เมื่อเป็นเด็กก็ อืม รั้น ๆ หน่อยนะ เป็นเด็กที่เอา
อืมดื้อดื้อใช่ไหมคะ
เอาแต่ใจเอาแต่ใจหน่อยหนึ่งครับ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องงานน่ะเขาเก่งนะ
อืม
เรื่องงานเขาเป็นตั้งแต่เด็กแล้วว่า เขาอะชอบทำ ทำงานอันนั้นอันนี้ทำไปเรื่อย ๆ นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ค่อยฟังพ่อฟังแม่เท่าไร
อ๋อค่ะ
เป็นคนดื้อ ๆ หน่อยนะอืม
คุณพ่อคะแล้วคุณพ่อมีแนวคิดสอนพี่บุญล้อมยังไงอะคะ
ก็ตรงนี้เราไม่ได้สอนเขา เขาให้รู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 ้จักเขาเองถึงถึงจะถูกนะเพราะว่าให้เวลาเวลาพ่อเนี่ยบรรยายเขาจะนั่งฟังอยู่ข้างนอก
อื ม ค่ะ
ว่าฐานนี้มีอะไรบ้างฐานนี้มีอะไรบ้าง นะฮะก็แล้วก็พาคนไปดูไปดูเสร็จแล้วก็
อื ม
หลายๆครั้งหลายๆปีเข้ามาเราก็ให้ลงวิธีการทำ ที่ที่เราพูดออกไปเนี่ยต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ นะเราเป็นเราไม่ต้องไปจับมือเขาสอนหรอกถ้าเขาจะเอาจริงๆก็เอากับเราแต่เขาเอากับเราอ่ะเขาฟังแล้วเขาเอาไปทำได้
ค่ะ แล้วความรู้ต่างๆที่คุณพ่อสอนพี่บุญล้อมอะค่ะคุณพ่อได้มาจากที่ไหนบ้างอะคะ
ก็ส่วนนี้ก็คือได้มาจากพระองค์ท่านที่ท่านทำไว้อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
อ
คือทฤษฎีใหืม่นะฮะ
ม ค่ะ
รัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านมาทำไว้ก่อนแล้วเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
โอ
พ่อก็ได้ไปหยิบยก้ตัวนั้นมาทั้งหมดเลยของพระองค์แล้วก็ส่วนหนึ่งก็
ค่ะ
ไป เป็นหมอดีอาสา
อืม
ก็ไปได้รู้จักของพระองค์รัชกาลที่เก้าเนี่ยทุกแห่งที่เราเอามาปรับใช้ในส่วนของเรา
แล้วนอกจากเรื่องการปลูกพืชปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตนี่เราจะเอา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้มาประยุกต์ใช้ยังไงบ้างอะคะ
ก็อย่างที่บอกว่าเราจะต้อง อ่ามีความเขาเรียกว่ามีภูมิคุ้มกันในการใช้ชีวิต
อ
มีเขาเรียกืว่า
มมีเกราะป้องกันตัวเองใช่ไหมคะ
ต้องใช่ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเงินที่เราได้มาก็ต้องไม่ฟุ่มเฟือยต้องต้องใช้แบบพอประมาณอะแม้กระทั่งการจดบันทึกบัญชี
ค่ะ อื ม ค่ะ
ที่
อ๋อทำบัญชีรายรับรายจ่ายใช่ไหม
รายรับรายจ่ายเราจะได้รู้ถึงมันว่าเดือนนี้โหมันติดลบก็จริงอะ
ค่ะ
แล้วอีกสองเดือนยังติดลบอยู่แต่เราจะรู้ว่าเฮ้ยเราจะทำอย่างไรให้เป็นการปรับลดในการที่ติดลบเนี่ยให้เกิดบวกขึ้นมาได้มันอาจจะเป็นหกเดือนหนึ่งปี
อืม ค่ะ
ก็ใจเย็นๆอย่าใจร้อน
อย่าใจร้อนดีกว่าไม่ลงมือทำอะไรเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับแล้วเราจะได้รู้ตัวเองว่าเราเป็นแบบไหนทำอย่างไรอันนี้ก็คือเราจะต้องกลับไปปรับเปลี่ยนตัวเอง
โอ้ดีมากๆเลยค่ะ หนูจะกลับไปปรับใช้เย้ ขอบคุณพี่บุญล้อมมากเลยนะคะวันนี้สนุกสนานมากอ่ะสองวันหนึ่งคืนขอบคุณนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปส่งหนูก่อนไปส่งหนูที่รถตู้ก่อน
ไป ให้ประสบความสำเร็จกับการเดินทางครั้งนี้
โอ้ยขอบคุณ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอให้โชคดีครับผม
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
หลังจากที่ผ่านคอร์สติวเข้มวิถีปราชญ์ไปแล้วนะครับ ซึ่งก็มีความเข้มข้นตั้งแต่วินาทีแรกไปจนถึงการเดินทางกลับเลย เชื่อว่าข้าวฟ่างน่าจะเปลี่ยนไปสู่ความพอเพียงมากขึ้นครับ แล้วก็สามารถนำหลายสิ่งไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองได้ รวมถึงบอกเล่าเรื่องราวที่มีค่ามหาศาลนี้ให้คนรู้จักต่อๆไปครับ ติดตามรายการปลอดหนี้วิถีปราชญ์ได้ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับว่าการไม่มีโลภเป็นลาภอันประเสริฐเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ติดตามเรื่องราวแห่งความพอเพียง และรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ปลอดหนี้วิถีปราชญ์และ YouTube Channel Bright ที วี สแลช ปลอดหนี้วิถีปราชญ์
ผมก็นึกภาพตัวเองทำอาชีพอื่นไม่ออกเหมือนกันที่ไม่เกี่ยวกับดนตรีนะครับวันหนึ่งผมอาจจะร้องเพลงไม่ได้ดีเหมือนเดิมละ มันก็อาจจะต้องปรับตัวไปทำอย่างอื่น
เป็นเรื่องราวของการตามหาความสุขอะค่ะ คือเงินไม่สามารถตอบโจทย์ความสุขของชีวิตได้ค่ะ